วันนี้ผมก็จะมา โชว์พอร์ตที่ผมได้ทำการลงทุนเอาไว้นะครับ ในนามของสมหมาย เจ็ดแปดเก้า นะครับ อันนี้ผมไม่ได้เอาเงินในธนาคารของผม มาลงทุน สักบาทหนึ่ง อันนี้ผมสะสมจากกำไรนะครับ เอามาลงเอามาลงเอาไว้นะครับ พอร์ตนี้ ผมลงที่ บี ที ซี ก็คือ การขุด Bitcoin นะครับ ลง Bitcoin ก็ได้ Bitcoin นะครับ แล้วเราก็ ตรง Deposit เนี่ยผมโอนมา สองร้อยห้าสิบสี่ ดอลลาร์ ผมเอาไปลงทุน นะครับ Personal Personal Turnover สองร้อยห้าสิบ คือการลงทุนของผม สองร้อยห้าสิบ เหรียญเป็นขั้นต่ำนะครับ จะลงมากกว่านี้ก็ได้ ยิ่งลงมากก็ยิ่งได้มาก นะฮะ ทีนี้เรามาดู นะครับ ปกติเนี่ยรายได้มันจะอยู่ตรง total balance นะ วันแรกมันก็ให้ผมมา สี่ ดอลลาร์ เพราะพอร์ตเนี้ย ผมจะมีกำไร วันละ สูงสุดถึง สี่เปอร์เซ็นต์ อาจจะมาก มากขึ้น ถ้า บิตคอยน์ ขึ้นมันก็จะขึ้นตาม ถ้า บิตคอยน์ ลงก็ลงตามครับ ประมาณนั้น แล้วก็ เราจะมาดูที่ ด้านล่างสุดก็จะเห็นว่า มันก็ยังทำการขุดอยู่นะครับ ทุกวันทุกวันจนครบสัญญา บอกก่อนนะครับว่า ถ้าใครมาลงตรงนี้ คุณจะถอนเงินไปใช้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ให้ไปเริ่มที่ Ethereum ก่อน นะครับ พอมีเงิน พอแล้วแล้วเราไม่ต้องการที่จะเอาไปใช้ เราก็เอามาลงตัวนี้เอาไว้ เพราะตัวนี้ถ้าเบ็ดเสร็จแล้วจบจบครบสัญญาเราจะมีเงินแสน นะครับ มีเงินแสนแน่นอน อันนี้สองวันผมได้มา Profit อยู่ที่ สิบเก้าจุดแปดแปด เกือบ ยี่สิบ ดอลลาร์ แค่สองวันเองนะครับ อืม นะฮะ แค่สองวันเองเราก็จะได้ กำไรเกือบยี่สิบดอลลาร์ แล้วถ้าสามวันแล้วถ้าห้าวันแล้วครับ แล้วถ้าเป็นเดือนหนึ่งนะครับเราก็สามารถ เก็บ เอาไว้แล้วก็รอครบสัญญา เราก็จะได้ นี่ครับ ผม staking เนี่ยก็จะได้ สามจุดเก้าเก้า สามร้อย วันนะครับ ลงทุนไป สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ จะมีกำไรอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบสองจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์นะครับ สัญญาจะเริ่ม วันที่ ห้า เดือนหก สองศูนย์สองห้า จะไปจบที่ วันที่ วันที่ สามสิบ เดือนเจ็ด สองศูนย์สองหก นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Staking Pro ซึ่งต้องลงทุนเยอะเพิ่มขึ้นนะครับ แต่กำไรก็จะได้เยอะ ได้เป็นเท่าไหร่เนี่ย สามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ ดอลลาร์ เฉพาะกำไรนะครับ ก็ครบสัญญา สามร้อยสามสิบ วัน ผมก็เลยเริ่ม เลือกที่จะลงทุนที่ สามร้อย วันก่อน เพราะว่า สะสมมาได้ สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ตรงนี้ครับ ก็ ขอ ยุติการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไร ใหม่ๆก็จะมาอัปเดตให้ฟัง กันอีกนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม ก็ ช่วยกดแชร์กดไลค์ให้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ก็เหรียญตอนนี้ก็กำลัง presale แล้ว แล้วสิ่งที่กำลังจะมา สิ่งที่กำลังจะมาคืออะไรการ์ด credit card นะคะ เราจะเห็นว่า credit card ที่เราจะใช้ไปเดินทางไปรอบโลกเนี่ยมีปัญหามากกับการใช้จ่าย เพราะแต่ละธนาคารถ้าไปทำผิดสถานที่เวลาเราไปต่างประเทศเนี่ยมันก็จะแสดง location นะ แสดง location ให้เราเห็นว่าเราอยู่ประเทศไหนอันไหน แล้วทีเนี้ยธนาคารทุกที่เขาก็จะมีระบบความป้องปลอดภัยของเขา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำผิดนอกสถานที่เนี่ยเขาก็จะเกิดการบล็อกของเขาจากธนาคารเขาก็จะ save ให้เราอยู่แล้วนะคะ แล้วทีนี้ทำเวลาเราไปเนี่ยแต่อันนี้คุณสังเกตเห็นง่าย ๆว่า เวลาไปเนี่ย เราจะต้องพก credit card ไม่ต่ำกว่าสามใบสี่ใบ ถ้าเกิดใบที่หนึ่งมีปัญหาก็ใบที่สองสามสี่ถ้าเกิดมีใบเดียวถ้าเกิดเกิดปัญหาอีกอ่ะเราก็ไม่สามารถที่จะใช้จ่ายในต่างประเทศได้ เพราะฉะนั้น AVLITEX เขาก็จะมีการ์ด AVLITEX มาให้ ซึ่งจับจ่ายใช้สอยเสมือนเงินจริงได้ทุกอย่างในอนาคตทั่วโลกนะคะ แล้วต่อไปเขาก็จะมี roadmap ของเขาเขาก็จะสามารถเราสามารถที่จะโอนเหรียญโอน coin โอนเอ่อเขาเรียกว่าโอนคริปโตเนี่ยเข้าไปใน credit card ได้ด้วย แล้วก็จับจ่ายได้นะคะ อันนี้ roadmap ของเขาเรามาดูว่าเขาจะมีการพัฒนาแบบไหน AVLITEX ก้าวกระโดดไวมาก roadmap ของเขาตั้งแต่ปี สองพันสี่ นะคะ เราก็จะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆ ซึ่งผู้พัฒนาใน AVLITEX เนี่ย ตอนนี้ สองร้อย กว่าคนแล้วนะ ก้าวเข้ามาปีที่แล้วที่เข้ามาใหม่ๆ เดือนพฤศจิกาเนี่ยยังร้อยกว่าคนอยู่เลย จากพฤศจิกานะคะร้อยกว่าคน ณ ตอนนี้กี่เดือนแล้ว หกเจ็ดเดือนเองปาไปสองร้อยแล้วแล้ว แล้วเขามีการพัฒนาที่ไวมาก อันนี้คือ AVLITEX นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าเราจะลงทุนแบบไหนแบบไหนดีนะคะขอเอา อันนี้ในการลงทุนนะคะ เรามาดูว่าถ้าเกิดเราจะลงทุนเดี๋ยวขอดูสิมันมาหรือยังอีอย่างวะเดี๋ยวนะคะอ่าไม่มาของท่านอื่นมาไหมอ่ะไม่เป็นไร เอาอันนี้ก่อนอ่ะดูอันนี้ก็ได้นะคะกับเครื่องคิดเลขอ้าวสมมุติว่าในการลงทุนระยะสั้นนะคะก็ถึงจะลงทุนระยะสั้น ในการลงทุนระยะสั้นนั้น เราจะมีอยู่ห้าแพ็กเกจนะคะห้าแพ็กเกจคืออ่าทุนจะกลับมาเมื่อครบสัญญา อันนี้เดี๋ยวคุณจะเปรียบเทียบให้ว่า เอ๊ะแล้วลงทุนตรงไหนดี ลงทุนอะไรดี เปรียบเทียบกับเงินหนึ่งเอาอะไรหนึ่งร้อยดอลลาร์ดีไหมหนึ่งร้อยดอลลาร์ดีกว่า ถ้าใครลงมากก็ได้มากกว่านั้นนะคะ เอา standard นะ เอา standard พื้นฐาน เราจะได้เปรียบเทียบอันเล็กๆต่อไปเนาะทางบางคนก็สะสม ไม่ใช่บางคนหลายคนสะสมตั้งแต่หนึ่งร้อยนะคะ เรามาดูว่า ถ้าเกิดสมมุติว่าเราลงทุนหนึ่งร้อยดอลลาร์นะคะ อ่า หนึ่งร้อยดอลลาร์ หนึ่งร้อยดอลลาร์นั้นคือ อ่าแพ็กเกจระยะสั้นกำไรก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดสอง ก็ประมาณหนึ่งดอลลาร์หนึ่งดอลลาร์นะคะ คิดตัวเลขกลมๆ ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณหนึ่งดอลลาร์นะคะ แล้ว สิบหก วันน่ะ สิบหก วันเราก็จะได้ประมาณ สิบหก สิบหก วันเราก็จะได้ประมาณ สิบหก ดอลลาร์ แล้ว แล้วก็บวกกับอีกหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยมาจากไหน หนึ่งร้อยก็เงินทุนของเราไง เราก็จะได้ทุก สิบหก วันเราก็จะได้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบหก ดอลลาร์คูณประมาณ สามสิบสาม ก็ประมาณ สามพันแปดร้อย เราก็ได้กำไรมาน้อยหนึ่งนะคะ ถ้าเกิด เรามาลงทุนอยู่ที่ เอานี้ออกไปก่อน เรามาลงทุนอยู่ที่ อ่า เดี๋ยวนะคะ เรามาลงทุนอยู่ที่ ยี่สิบหก วันล่ะ ยี่สิบหก วันกำไรก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า นะคะ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า เรามาดูว่าถ้าเกิดหนึ่ง แพ็กเกจที่สองเนี่ย เราจะเริ่มที่ สามพัน ดอลลาร์นะคะ เอาแบบนี้ไปก่อนเนาะ เขากำลังพัฒนาอยู่ อยู่ที่ สามพัน ดอลลาร์นะคะ สามพัน ดอลลาร์ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า ดอลลาร์ ก็ประมาณ หนึ่ง คูณ ประมาณ หนึ่งจุด เอา หนึ่งจุดสาม ก็ได้ค่ะ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ มันก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า ดอลลาร์ต่อวัน มันก็อยู่ที่เงินทุน ถ้าเกิดเงินทุนเรา เราฝากเยอะ มันก็ต้องได้ตามเยอะ ถ้านึกถึงหลักเป็นจริง เงินทุนยิ่งเยอะ กำไรก็ยิ่งเยอะนะคะ อันนี้ถือว่าก็ประมาณเท่าไหร่ คูณ สามสิบสาม ประมาณ หนึ่งพันหก คุณคิดถูกหรือเปล่า หนึ่ง เดี๋ยวนะคะ ประมาณ สามพันสามสิบเก้า เนาะ สามสิบเก้า คูณ สามสิบเก้า คูณ ยี่สิบหก วัน วันละ สามสิบเก้า ดอลลาร์ คูณ ยี่สิบหก วัน ก็ประมาณ หนึ่งพันสิบสี่ ดอลลาร์ คูณ สามสาม ก็ประมาณ สามหมื่นสามพัน นะคะ อันนี้เป็นแพ็กเกจ ที่สองไปตามเงินทุนนะคะ อันนี้เป็นแผนระยะสั้นนะคะ ทีนี้เรามาเปรียบเทียบดูว่าถ้าเกิดเราลงทุนอยู่ที่ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ ในแพ็กเกจระยะสั้นเราก็จะได้ประมาณ สิบหก วันอะ สิบหก วันเราจะได้ สิบหก ดอลลาร์ แต่ถ้าเรารู้ว่ามันทำกำไรให้กับ เราจริงๆแล้ว ลองไปดูที่ Ethereum ดู ทำไมไม่เอา Litecoin Litecoin มัน Litecoin เดี๋ยว ส่งซิกไว้ก่อน Litecoin เนี่ย ประมาณอีกปีสองปีนะคะ Litecoin จะมีราคานะ ที่ไปงาน Bitkub นะ นะคะ แต่การลงทุนตอนนี้หนึ่งร้อยดอลลาร์มันจะการลงทุนมันก็จะมากมากกว่า Ethereum แต่กำไรเราได้อยู่ที่ สองถึงสองจุดหนึ่ง ลงทุนได้คุณตุลก็เลยอธิบายถึง Ethereum นะคะ Ethereum กำไรจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่ ถึง สองจุดหก นะคะ แล้วมันลงทุนเท่าไหร่ หนึ่งร้อยดอลลาร์เหมือนกัน แต่ถ้าเราลงที่ Litecoin เราจะลงมากกว่าหนึ่งร้อยมันก็จะใช้เงินทุนมากกว่า แต่กำไรน้อยกว่า ก็เลยเอากำไรที่มากกว่าดีกว่า ถ้าสมมติหนึ่งร้อยดอลลาร์เราไปลงทุนที่ Ethereum นะคะลงที่ Ethereum ก็จะประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็จะได้อยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า ดอลลาร์ต่อวัน แล้วเราทำกำไรอยู่ที่เท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเราก็จะได้ประมาณ สามร้อย ดอลลาร์นะคะ สามร้อย ดอลลาร์ก็ประมาณ เก้าพันเก้าร้อย จากลงเงินลงทุนอยู่ที่ สามพัน กว่าบาท ประมาณ สามพันสามร้อย นะคะ เราก็ที่เหลือเราก็จะได้กำไรประมาณ หกพันหกร้อย หรือเปล่า นะคะ อันนี้ถือว่าเป็นการทำกำไรที่ อ่า บิตคอยน์ที่ Ethereum นะคะ แล้วเรามาดูว่า จุด การเปรียบเทียบอะไรดี นะคะ เราก็จะอยู่ที่ว่าเราจะลงทำกำไรแบบไหน ถ้าเกิดเรายังพอมีอยู่ทำกำไรเนี่ย เราก็สามารถที่จะปั้นพอร์ตจากหนึ่งร้อยได้ นะคะ จากหนึ่งร้อยได้ ทีนี้เรามาดูว่าในการปั้นพอร์ตเนี่ย เราทำกำไรหนึ่งร้อยกลายจากหนึ่งร้อยวัน โอ้ยหนึ่งร้อยดอลลาร์เนี่ย ได้กำไรอยู่ที่ สองจุดห้า ดอลลาร์ต่อวัน เราสามารถทำให้มันมาเป็น อ่าทำให้มาเป็น หนึ่งร้อยต่อ ต่อวันได้ไหม ได้ มันต้องใช้เวลา มันต้องใช้เวลาแบบไหน เรามาดูนะคะว่ามันจะต้องใช้เวลาแบบไหนเลยคือเรามาลองดูว่าไหนๆก็ลงทุนแล้ว ลองทำกำไรให้มันแบบว่า เอาวันหนึ่ง ไม่ใช่ว่าเอาแค่ สองจุดห้า ดอลลาร์ สองจุดห้า ดอลลาร์ กี่วันเราถึงจะได้เยอะ เราต้องอธิบายให้เขาฟังว่าจากร้อยดอลลาร์ที่เราฝากเนี่ย จากสองดอลลาร์ สองจุดห้า ดอลลาร์ เราสามารถที่จะทำกำไรให้มันเป็นร้อยดอลลาร์ต่อวันได้ ทำแบบไหน อันนี้เรามาดูในการลงทุนที่เปรียบเทียบจะจะเปรียบเทียบแผนระยะ ในการปั้นพอร์ตให้ดูนะคะ ถ้าเกิดเราฝากเอาระยะสั้นก่อน เรามาลองดูว่า ถ้าเกิดเรา เราฝากหนึ่งร้อยดอลลาร์นะคะหนึ่งร้อยดอลลาร์แล้วแผนระยะสั้นสิบหกวันวันละหนึ่งดอลลาร์สิบหกวันเราก็ได้สิบหกดอลลาร์พร้อมกับ หนึ่งร้อยที่ต้นทุนมาก็จะเป็นหนึ่งร้อยสิบหกนะคะ ถ้าเกิดหนึ่งร้อยสิบหก เอากลับมาลองปั้นพอร์ต บางคนก็อาจจะว่าทำไมไม่ปั้นพอร์ตใน ในแผนระยะสั้น อันนี้จะทำให้ดูนะคะ ปั้นพอร์ตในระยะสั้น อันนี้สิบหกวันนะคะ สิบหกวัน อันนี้คุณถึงจะปั้นพอร์ต สิบหกวันให้ดู นะคะ อันนี้ถ้าเกิดอันแรก อันนี้จะให้เปรียบเทียบว่า แผนระยะสั้นทำสิบหกวันแล้วปั้นพอร์ตมันจะได้นานขนาดไหนนะ เอาร้อยสิบหกวันมาร้อยสิบหกวันมาฝากต่อ คิดอ่ะหนึ่งร้อยสิบหกวันมาฝากต่อ คูณ ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ทุกวัน มันก็จะได้ประมาณ หนึ่งจุด สิบหก ดอลลาร์ หนึ่งจุดหนึ่งหก คูณ สิบหก วันได้เท่าไหร่ คูณ สิบหก วันได้ สิบแปด บวกอันนี้นะคะ สิบแปดจุดห้าหก ตรงนี้เราจะได้ สิบแปดจุดห้าหก ดอลลาร์ เอาประมาณ เอาประมาณ สิบเก้า แล้วกัน อ่ะ ตีไปให้ สิบเก้า เลขกลมๆ จุดคูณยาก ได้ประมาณครบ สิบหก วันได้ สิบเก้า แล้วเอา หนึ่งร้อยสิบหก อืม ประมาณ สิบเก้า บวก หนึ่งหนึ่งหก ทุกคนตามทันไหม ถ้าตามไม่ทันบอกว่า บอกให้คุณหยุดก่อนนะคะ บอกได้นะ เป็น หนึ่งร้อยสิบสาม สามสิบห้า ดอลลาร์ แล้ว อ่า มันจะบวก หนึ่งหนึ่งหก เป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ นะคะ อันนี้ก็ สิบหก วัน เอาแค่สองพอร์ต เรามาดูที่ว่าเราได้กำไรเท่าไหร่ นะคะ สิบหก วัน สิบหก วันเนี่ย เป็น สิบหก กับ สิบหก เป็น สามสิบสอง แล้วนะ สามสิบสอง วัน เราได้กำไรที่เท่าไหร่ สิบหก กับ สามสิบห้า บวกให้เห็นเห็นนี่แหละเหมือนเด็กอนุบาลนี่แหละ สิบเอ็ด หนึ่ง สาม สี่ ห้า ห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ ในระยะเวลา สามสิบสอง วัน แต่ชื่นใจตรงไหน สบายใจตรงไหน ทุนกลับมา ทุนกลับมา เอาแค่ สามสิบสอง วันเนี่ย เราได้ ห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ นะคะ อันนี้นะ คิดก่อน จดไว้ก่อน ในแผนระยะสั้น ลงแค่ หนึ่งร้อย เอาแค่สองพอร์ต เราจะเห็นให้เห็นว่าใน หนึ่งร้อย ดอลลาร์ สองพอร์ต อันนี้เปรียบเทียบวันให้ดูนะคะ หนึ่ง หนึ่งร้อย ดอลลาร์เนี่ย ปรับเข้าไปสองรอบเนี่ย ใช้เวลา สามสิบสอง วัน คุณได้ ห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ อันนี้เปรียบเทียบให้เห็นนะ คุณตุ่นก็ไม่เคย ไม่เคยปั้นพอร์ตในแผนระยะสั้น อันนี้ให้ดู เพราะบางคนก็อยากรู้ อ้าว ทำไมไม่ ปั้นพอร์ตระยะสั้นเลย อ่ะ ทีนี้เรามาปั้นพอร์ตระยะ กลางในทำ ในการทำ Ethereum นะคะ ในการทำ Ethereum ทีนี้เรามาดูร้อยดอลลาร์เหมือนกันนี่แหละ เปลี่ยนเป็นสีแดงดู ร้อยดอลลาร์เหมือนกันนี่แหละค่ะ ในร้อยดอลลาร์เนี่ย เราจะไปฝากได้กำไรอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ สองจุดห้า ดอลลาร์ต่อวัน Ethereum นะคะ สี่สิบวัน ปื๊ด อันนี้วันนะ สี่สิบวันนะคะ เราจะได้หนึ่งร้อยดอลลาร์กลับมาเหมือนเดิม ก็คือคือจุดคุ้มทุนไง สี่สิบวันนะคะ แล้วทีนี้ สี่สิบวันเราได้หนึ่งร้อยดอลลาร์กลับมาเลย เมื่อกี้ละ แล้วก็ถ้าเกิดเรามาฝากรอบที่สอง ได้ สองจุดห้า เหมือนเดิม สองอันบวกกันได้เท่าไหร่ ได้ห้าดอลลาร์ต่อวันนะคะ ห้าดอลลาร์ต่อวัน เรามาคูณว่าถ้าเกิดวันหนึ่งห้าดอลลาร์ต่อวัน หนึ่งร้อยหารห้า อยู่ที่ยี่สิบวัน หารให้เห็นชัดๆนี่แหละ อยู่ที่ยี่สิบวัน ได้หนึ่งร้อยดอลลาร์อีกแล้ว แสดงว่าได้สองร้อยดอลลาร์แล้ว เห็นไหม เป็นสองร้อยแล้วนะคะ อันนี้จากสี่สิบวันก็ลดมาเป็นยี่สิบวันเลย ยี่สิบวันคุณก็ได้สองร้อยเลยดิ ถ้าเกิดแผนระยะสั้น สิบหกวัน เราได้เท่าไหร่ สามสิบสองวัน เรายังได้ห้าสิบเอ็ดดอลลาร์เลย อันนี้ทุกคนเปรียบเทียบดูนะคะ ยี่สิบวันถ้าเกิดเรามีสองพอร์ตเนี่ย ได้ยี่สิบวันเราก็ได้หนึ่งร้อยแล้ว โอ้ สนุก เอานี้มาฝากเป็นรอบรอบที่สาม หนึ่ง สอง อันนี้เป็นรอบที่สามนะคะ อันนี้เปรียบเทียบให้เห็นว่า บางคนอาจจะคิดว่าจะลงทุนแบบไหนดี ในอ่ารอบที่สามเนี่ย เรามาฝากอีกหนึ่งร้อย ในแพ็กเกจเนี่ย แต่ละแพ็กเกจอ่ะ ก็ได้สองจุดห้าเหมือนเดิม เอาอันเนี้ยห้าดอลลาร์กับสองจุดห้าบวกกันเป็นเท่าไหร่ เจ็ดจุดห้าดอลลาร์ต่อวัน โอ้ จากสองจุดห้ามาเป็นห้า มาเป็นเจ็ดจุดห้าต่อวัน อ้าว ในหนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้าต่อวันเนี่ย หารเจ็ดจุดห้า เหลือเท่าไหร่คะ สิบสามวันเอง สิบสามวัน หนึ่งสัปดาห์มีห้าวัน สองสัปดาห์ก็สิบวัน สิบสิบสองกับอีกสามวัน เป็นสิบสามวัน วิได้มาหนึ่งร้อยดอลลาร์อีกแล้ว เห็นไหม แล้วเราได้วันละเจ็ดจุดห้าดอลลาร์เด็เอาลอง ต่อไปมาลงรอบที่สี่ อีกหนึ่งร้อยดอลลาร์ ก็บวกอีกสองจุดห้าไง นะคะ ห้าบวกห้าเป็นสิบเป็นศูนย์ทดหนึ่งเจ็ดแปดเก้าสิบเห็นไหม สิบดอลลาร์เด็ได้สิบดอลลาร์นะคะ อันนี้เป็นสิบดอลลาร์ ถ้าหนึ่งร้อยวันน่ะ ก็ถึงจะไปช้าๆนะคะหนึ่งร้อยหารสิบดอลลาร์เหลือเท่าไหร่สิบวันเอง เอาละสี่รอบสิบวันได้หนึ่งร้อยดอลลาร์อ่ะ ต่อไปสิบวันคือสองอาทิตย์น่ะ พูดถึงสองอาทิตย์หนึ่งร้อยดอลลาร์ได้สามพันประมาณสามพันสองสามพันสามใช้ประหยัดนิดนึงก็ใช้ได้อยู่ในต่อไปสิบวัน มันมันได้ร้อยดอลลาร์ร้อยดอลลาร์ก็โอเคนะสำหรับบางคนนะคะ อันนี้การปั้นพอร์ตเนี่ยมันดีตรงไหน ปั้นพอร์ตหมายถึงฝากเข้ากลับเข้าไปหลายๆรอบ แต่อย่าลืมว่า อย่าลืมว่าเอ่อแต่ละรอบนี้นะคะ แต่ละรอบมันมีเวลาร้อยยี่สิบวันนะคะ อ่าร้อยยี่สิบวันร้อยยี่สิบวันร้อยยี่สิบวัน มันเหมือนเป็นการเดินทาง ถ้ารอบที่หนึ่งเนี่ย ฝากไปยาว มันก็เดินทางไปของมันโดยอัตโนมัติร้อยยี่สิบวัน รอบที่สองพอมาอยู่ตรงนี้สี่สิบวันใช่ไหมเราได้อีกรอบที่สองมันก็จะเดินทางไปยาวจนถึงร้อยยี่สิบวัน รอบที่สามอยู่ตรงเนี้ย มันก็จะเดินทางไปอย่างเงี้ย รอบที่สี่อย่างเงี้ย มันก็จะเดินทางอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้การการที่เราฝากกลับไปหลาย ๆ รอบดีตรงที่เราจะมีเงินไม่ขาดมือเลยนี่จึงถือว่าเป็นการปั้นพอร์ตแล้วเราจะเห็นเงินไว เราจะเห็นเงินไวเดี๋ยวถึงจะปั้นพอร์ตในบิตคอยน์ตอนนี้ทำไมทุกคนได้รายได้เยอะ ได้รายได้เยอะนะคะ เพราะว่าจากการปั้นพอร์ตนี่แหละ จากการปั้นพอร์ตไหนบิตคอยน์นี่แหละนะคะ เราจะได้กำไรต่อวันเพิ่มขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เรามาดูว่าแต่ละวันเนี่ย อันนี้เงินจะไม่ขาดคือได้ตลอด ได้ตลอดหมายหมายถึงว่ากินระยะยาวเป็นเงินฝากระยะยาวของเราเลย เมื่อครบ ยี่สิบ วันสายแรกหมด ร้อยยี่สิบ วันก็จบไป เราก็ยังเหลือ หนึ่ง สอง สาม ถ้าอันที่สองแต่ละแต่ละแพ็กเกจเอ้ยแต่ละรอบเนี่ยมันมีอายุขัยของมันคือ ร้อยยี่สิบ วันมันก็จะหมดไปหมดไป แต่ถ้าคุณฝากแค่สองรอบกินกำไรอยู่นะอย่าลืมดูวันนะคะ ดูวันนะ แต่ละแพ็กเกจมันหมดวันที่เท่าไหร่นะคะ หมดวันไหน ถ้าถ้าเราไม่เติมเข้าไปเหมือนฝากกลับเข้าไปเอามาใช้อย่างเดียว อะไรก็แล้วแต่ที่เอามาใช้อย่างเดียวนะคะ เอามาใช้อย่างเดียวมันก็จะหมดไป พอรอบที่สองเนี่ย มันก็จะหมดไปหมดไป เห็นไหมเราก็ถึงต้องฝากปั้นพอร์ตกลับไปนะคะ ทีนี้เรามานับวันที่ว่าสิบวันได้ร้อยสิบวันได้ร้อยถ้าปั้นกลับไปอีกมันก็จะมาเหลือแปดวัน เหลือห้าวัน ห้าวันหนึ่งร้อยอาทิตย์หนึ่งได้หนึ่งร้อยอาทิตย์หนึ่งได้หนึ่งร้อยอย่างเงี้ยถือว่าเป็นเงินเงินจับจ่ายใช้สอยที่ทำให้เราเป็นเงินทุนหมุนเวียน มีเงินทุนหมุนหมุนเวียนได้ทุกวันนะคะเรามาดูวันตรงที่ว่าอันนี้สี่สิบวัน บวกอีกยี่สิบวันหกสิบวันบวกอีกสิบสามวันสี่สิบห้าสิบหกสิบ เจ็ดสิบเจ็ดสิบสามวันแปดสิบวัน หนึ่งเดือนมี หนึ่งเดือนมีเท่าไหร่ หนึ่งเดือนมียี่สิบวัน นะคะยี่สิบวันถึงยี่สิบสองวันทำการนะคะถ้าสองเดือนสามเดือนสามเดือนก็หกสิบวันนะ แล้วเราใช้เวลาระยะเวลาที่ไม่นานเลยแต่ทีนี้เรามาดูกันถ้าสมมุติว่าเป็นบิตคอยน์ล่ะ อีเทเรียมมันจะ จุดคุ้มทุนจะอยู่ที่สี่สิบวันถ้าเป็นบิตคอยน์ล่ะมันจะเริ่มต้นที่ห้าร้อยดอลลาร์ นะคะแล้วแต่แต่ว่า เราก็ต้องดูอยู่ที่ว่าราคาดอลลาร์ตอนนั้นอยู่ที่เท่าไหร่นะคะขอเป็นเอาเอาง่ายๆ เลขกลมๆเนาะห้าร้อยดอลลาร์สมมุติว่าเราเริ่มต้นที่ห้าร้อยดอลลาร์ นะคะ เราจะฝากไปอยู่ที่เท่าไหร่อ่าห้าร้อยดอลลาร์ ห้าร้อยดอลลาร์นั้นคูณประมาณ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เราจะได้กำไรอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า ต่อวันนะคะเราจะได้กำไรอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า สิบสี่จุดห้า ดอลลาร์ต่อวันใช้ระยะเวลาอ่ะคิดให้เห็นเห็นเลย เดี๋ยว ห้าร้อย หาร สิบสี่จุดห้า นะคะจะอยู่ที่ประมาณสามสิบสี่วัน สามสิบห้าก็ได้อ่ะ จะอยู่ที่สามสิบห้าวัน อยู่ที่สามสิบห้าวัน สามสิบห้าวันเราก็จะได้ห้าร้อยดอลลาร์อีกแหละ อ่ะยาวอันนี้วันนะ ได้ห้าร้อยดอลลาร์นะคะ แล้วเอามาทำกำไรต่อเป็นรอบที่สอง รอบที่หนึ่ง ห้าร้อยนะคะห้าร้อยดอลลาร์เนี่ยเราอันนี้เราก็บวกอีกเป็นสิบสี่บวกกับสิบสี่ อันนี้ได้สิบสี่อันนี้ก็จะเป็นสิบสี่จุดห้าเหมือนกัน สิบสี่หนึ่งสิบสี่สองยี่สิบแปดบวกอีกจุดห้าเป็นยี่สิบเก้า เป็นยี่สิบเก้าดอลลาร์ต่อวัน เอาห้าร้อยหารยี่สิบเก้าดอลลาร์ต่อวัน ห้าร้อยหารยี่สิบเก้า ดอลลาร์ต่อวันก็จะตกอยู่ที่สิบเจ็ดวันและ <coughs> จากสามสิบห้าวันจะตกอยู่ที่สิบเจ็ดวัน ได้ห้าร้อยดอลลาร์อีกแล้ว นะคะเดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวบอกก่อนว่าเป็นบันได วันนี้ก็เป็นวันศุกร์หลายๆทีมก็อยากจะได้ตังค์เนาะ แป๊บนึง แป๊บนะคะ บรรยายอยู่ค่ะสักครู่ค่ะ จะรีบ ครู่นะคะ วันศุกร์ก็จะเป็นวันที่ทุกคนถอนถอนเงินนะแป๊บหนึ่งนะคะ เออ เออ โอเค อ่ะต่อไปนะคะสิบเจ็ดวันพอเราฝากแพ็กเกจที่สองสิบเจ็ดวันเราจะได้ห้าร้อยนะคะพอมาฝากรอบที่สามนะคะรอบที่สามอีกห้าร้อย รอบที่สามก็จะบวกยี่สิบเก้าบวกอีกสิบสี่ สิบสี่จุดห้านะคะอ่าเป็นเท่าไหร่ ยี่สิบเก้าบวกสิบสี่จุดห้านะคะเป็นสี่สิบสามจุดห้าแล้ว ต่อก็จะเป็นสี่สิบสามจุดห้าดอลลาร์ต่อวันอันนี้เราจะเห็นว่ารอบแรกถ้ามีแพ็คถ้ามีรอบเดียวฝากพอร์ตเดียว สิบสี่จุดห้า พอพอร์ตที่สอง ยี่สิบเก้า พอพอร์ตที่สาม เราก็จะเริ่มเป็น สี่สิบสามจุดห้า เอาห้าร้อยดูซิห้าร้อยใช้เวลาเท่าไหร่จะได้ห้าร้อยอีกทีห้าร้อยหาร สี่สิบสามจุดห้า สิบเอ็ดวันเองสองอาทิตย์ นะคะก็จะเป็นสิบเอ็ดวันเราก็จะได้ห้าร้อยเนี่ยอันนี้นี่แหละทำไมว่าสามสิบห้าบวกสิบเจ็ดบวกสิบเอ็ดอ่าดูนะคะกี่วันเองสามสิบห้าบวกสิบเจ็ดบวกสิบเอ็ด อ่าเลขมาก บวกสิบเจ็ด บวกสิบเอ็ด หกสิบสามวันสามเดือนกว่าๆสามเดือนกว่าๆรายได้คุณ เอ่อสองอาทิตย์ห้าร้อย ห้าร้อยดอลลาร์หมื่นกว่าบาทนะ สองอาทิตย์ได้หมื่นกว่าสองอาทิตย์ได้หมื่นกว่าบางคนทำงานประจำ หลายๆคนทำงานประจำได้หมื่นกว่า แค่นั้นเองนะ ทั้งเดือนนะบางคนทำสามสิบวันนะ ก็ถือว่ารายได้เราเริ่มจะคงที่ถ้ายิ่งเราฝากกลับเข้าไปอีกอ่ะมันยิ่งจะลดวันเริ่มเรื่อยๆก็จะย่นเวลาวันตรงเนี้ย เวลาวันตรงเนี้ยจะลดลงเรื่อยๆ จนในที่สุดห้าวันห้าร้อยห้าวันห้าร้อยตกวันละร้อย อ่ะคิดง่ายๆทีนี้พอตกวันละร้อยถ้าสมมุติว่าวันละร้อยนะคะ วันละหนึ่งร้อยดอลลาร์ห้าวันได้ห้าร้อยดอลลาร์หมื่นเจ็ดหมื่นแปดน่ะ ห้าวันได้หมื่นน่ะแต่ถ้าเรา ทบเข้าไปกับเงินถ้าเกิดเงินทุนเรามีเยอะยิ่งถ้าเกิดตกวันละสองร้อยห้าวันได้พันเนี่ย พันดอลลาร์ประมาณสามหมื่นสี่สามหมื่นห้านั่นนะ มากกว่าอีกนะอันนี้อันนี้คือข้อดีในการปั้นพอร์ต